สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ งานทอดกฐินเนาะทอดกฐินสามัคคีของวัดพยอมนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับแวะมาด้วยเนาะ นะครับบรรยากาศของการงานทอดกฐินสามัคคีครับของวัดพยอมของสำโรงพระเงินที่งานนะครับบ้านสำโรง ที่มานพงเงินเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ทอดกฐินหลังช้างครับ บรรยากาศ โอ้ย เฮ็ดวันนี้เฮ็ดวัน ไปยาวๆครับมีช้างหลายเชือกมากตอนนี้ บรรยากาศเนาะ บรรยากาศงานแห่กฐินนะครับ ช้างมีจำนวนมากเลยนะครับตอนเก็บมาเนาะ ถ้าท่านใดเข้ามาแล้วก็ดูแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ
สายกินค่ะสายกินและตลอดเลย
งานทอดกฐินของที่นี่ก็เปลี่ยนเหมือนงานประจำปีนะครับจะมีเป็นงานทอดกฐินหลังช้าง ของวัดป่าหน้าวัดป่าหนองพยอเนาะ บ้านสำโรงของเงินพิมาน อาจารย์หน่วยนี่ ครับสวัสดีครับเพื่อนครับเนี่ย ชมบรรยากาศแล้วกันนะครับคงไม่ต้องบรรยายมาก ช้างเป็นจำนวนมากแล้วก็หลายเชือกนะครับ ที่จะแห่ไป งานกฐินสามัคคีณวัดป่าหนองพยอมเนาะ ถ้าวัดเรื่องช้างนี่ อำเภอสตึกก็มีช้างเป็นจำนวนมากเหมือนกันแหละครับ อันนี้เลยครับนี่ครับเนี่ย สำนักสงฆ์วัดป่าหนองพยอมเนาะ บ้านสำโรงพิมานโพนเงินพิมานนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เชือกเล็กเชือกใหญ่มีหมด ขบวนช้างไปก่อน ขบวนแห่สนุกไว้ที่หลัง งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝาก กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับทุกท่านเนาะ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องด้วย ขอบคุณมากครับ